สบู่แบบเดิมของทุกคนเป็นยังไง เจอสบู่สมุนไพรของ HERBGOLD หน่อยครับ ในหนึ่งก้อนนะครับแน่นไปด้วยสารสกัดจากสมุนไพรและยังมีสารสกัดเด่นนะครับในก้อนของสบู่ของ HERBGOLD นั่นก็คือใบบัวบกนั่นเองครับ ตัวใบบัวบกที่อยู่ในสบู่ HERBGOLD นี้จะช่วยนะครับทำความสะอาดผิวให้สะอาดหมดจดล้างแล้วครับบอกเลยว่าไม่หลงเหลือคราบมันอยู่บนผิวหน้า ฟองนุ่มไม่บาดผิว และที่สำคัญกลิ่นหอมสมุนไพรหลังจากล้างเสร็จผิวหน้าไม่มีแห้งตึงใครที่เป็นสิวอักเสบหรือว่าเป็นสิวแพ้สารนั่นเองครับ สบู่ตัวนี้จะช่วยทำความสะอาดผิวเป็นตัวช่วยอย่างดีนะครับ ที่จะทำให้สิวแห้งยุบไวอีกด้วยนะครับ ผิวหน้านุ่มชุ่มชื้นพร้อมลงบำรุงในขั้นตอนต่อไปครับ 1 ก้อน 50 กรัม แบบแพ็คสุดคุ้ม 3 ก้อน 490 บาท มีผิวหน้าสะอาดเริ่มต้นที่สบู่ HERBGOLD ครับ